เช้าๆนะคะ นี่แหละค่ะบ้านนอกบ้านนาเรา ไม่ค่อยมีรถนะคะเช้าๆก็ได้ เอ้ยเขาเปิดไว้ตลอด ตลาดเช้าวันนี้นะคะ ที่กุสุมานะคะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 4:30นะคะ 4:30ค่ะ โอ้กินอย่างน้องหมา วันนี้ตื่นเช้าๆนะคะ
70 บาท
วันนี้มาดามเมืองโพธิ์ก็ มาซื้อของนะคะ ผู้อ่าน คนก็พอสมควรค่ะ ไม่มากมาย
ตามเราเลยเด็ด ไงเจ๊1 2 3มี4ตัว
ของธรรมะเหรอ แถวนี้จอดรถพ่วงเนาะ ดูค่ะนี่เต็มตะกร้า โอ้อันนี้แม่ค้าแม่ขายนะคะเต็มตะกร้าแล้วก็กลับเนาะเห็นบ่ ซื้อของไปขายต่อนะคะ เต็มหน้าเต็มรถเลยนะคะเนาะ ส่วนอันนี้ก็เต็มตะกร้าแล้วเนาะ เต็มตะกร้า โอ้ส่วนนี้กลับได้บ่นี่ เต็มเลย นี่ <laughs> ได้อยู่ยังไม่ใส่เต็มเลยโอ้วางไปพื้นค่ะ เต็มเลยค่ะ นี่คันนี้ก็เต็มรถอยู่นะคะ เช้าๆนะคะเนาะ จับจ่ายตลาดแต่ดึกๆแหละอันนี้ยังไม่เต็มไม่เต็มก็คงน่าจะกลับเนาะ ของไปขายต่อนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เต็มรถนะส่วนมากจะมีแต่แม่ค้าล่ะค่ะที่พ่วงแบบนี้แล้วก็เอาไปขายต่อนะคะ เป็นอาชีพของชาวบ้านอีกอาชีพหนึ่งนะคะแถวบ้านเราเนาะ ส่วนนี้ก็เต็มตะกร้าแล้วนี่ อันนี้เต็มรถเลยเต็มคันรถแล้ว อีกนิดนึงจะเต็มคันรถน่าจะไปเอาอีกรอบแหละ นี่พ่อค้า แถวบ้านเราเนาะ ก็ไปซื้ออันนี้เต็มรถแล้วค่ะ <laughs> เต็มรถแล้ว เอาเต็มรถก่อนจะเมื่อบ่
ครับผม มันจะบ่พอขาย
<laughs> อยู่บ้านใดคะนี่
โอ้อยู่ท่าแร่ครับ
อยู่ท่าแร่มาซื้อฮอดนี่นะ
มาขายของครับ มาส่งของแม่ค้าเพิ่น
อ๋อมาขายของ
ครับ
แล้วก็ไปส่งพร้อม มาขายของแล้วไปซื้อของอีก โอ้ เต็มรถแล้ว เนาะ บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ป้ายทะเบียนก็บ่มี นี่เป็นร้านทรงร้านส้มเนาะ เต็มไม้เต็มมือเต็มรถแล้วก็เมื่อแล้วค่ะ ก็นะหมาหน่อยเบิ่งหมาเฝ้าคน ต้องเอารถไปซ่อมแล้วนะคะเนี่ย หมอกเริ่มลงแล้วนะคะเด้อ แม่ยายถือกระเป๋ามาแล้วก็ใส่กระเป๋ากลับนะ ไปใส่ยายไปส่งไหม อ๋อจ้า ป้าจ้องรถเมืองแท้
เห็ดเผือกแจ้
ฮะ
โบราณค่ะลูก
โอ้ค่ะ จะได้ช่วงนี้กินไม่ค่อยได้ โอ้เช้าเช้านะคะ เช้าเช้าที่นี่กุสุมาน กลางคืนก็จะมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่เนาะค่ะ แต่จะให้ดูว่าบรรยากาศบ้านเราเป็นอย่างไรนะคะ ยาม เช้าๆที่นี่นะคะ นอกจากตลาดจะคึกคักแล้ว ที่นี่ก็เงียบสงบนะคะ ถ้าไม่ใช่ตลาดอ่ะโอ้ยน้องหมา น้องหมาคลองบ้านอยู่นะคะ มองไม่ค่อยเห็นมากมายค่ะ โอ้ตัวนี้โดนใส่ตะกร้อไว้ลูก มืดค่ะทุกคนไม่มีไฟค่ะ เอ๊ะไฟตามทางบ่มีบ่ไฟนี่ก็ดับหมด มันก็เลยมืดตื้อๆค่ะ โอ้ย มืดตื้อๆอะไรแบบนี้บ่สัน โอ้เดี๋ยว ถ้ากลับทางนี้ก็ป่าช้านะคะ ป่าช้าไม่พอนะอันตรายอีก กลับทางนี้ก็อ้อมโค้ง อุ้ย เจ้าที่ค่ะทุกคน ดูเจ้าที่อุ้ยนั่นไงเจ้าที่ นั่นน่ะเจ้าที่เจ้าทางโอ้ยน่ะ น้องหมาค่ะ เป็นเรื่องปกติที่นี่นะคะน้องหมา กลับทางป่าช้าเปล่า ไม่เอาดีกว่าวันนี้อยากกลับทางนี้ ทางนี้ดีกว่านะ เลือกที่จะกลับทางมีไฟดีกว่า ทางนี้มีไฟแล้วนะ พากันตื่นจากโมงไม่รู้ ทางนี้ปลอดภัยนะคะ นี่ถึงไฟแดง ไฟเขียวแล้วไปได้ นี่นะคะ บ้านมาดามเมืองโพบัด เข้าสู่ความมืดเลยเด้อพี่น้อง เดี่ยวแล้วเด้ออันนี้ ไปถึงแค่ตรงนี้นะคะ แต่ต่อไปเราก็สว่างนี้ทั้ง ถนนแล้วบัดนี้ บ่ถือว่าผิดเพราะว่าหนาวนะคะ นี่อำเภอโพธิ์สวรรค์ ท่าอุเทน อุ้ยมีแต่ความมืดนะคะตอนนี้อยู่ที่ 4:30นะคะ นี่ธรรมดาเมืองโพบริซูมเด้อ น่ากลัว นี่นะคะ ก็จะมืดหมดเลยถ้าปิดไฟหน้ากล้องนะคะ อันนี้เปิดไฟหน้ากล้องก่อน โอเคก็จะมีแสงไฟบ้างเล็กน้อยนะคะ มาดามเมืองโพก็ขับรถ อันนี้อีกแล้ววันนี้ โซ่ก็ไม่ค่อยดีนะคะรถคันนี้ กลับบ้านค่ะทุกคน โอ้ ตี 4นะคะ ถามว่าทำไมมาดามตื่นเช้าจัง เป็นเรื่องปกติค่ะ อันนี้เสาไฟฟ้านี่ได้มาใหม่เด้อค่ะดิ อีกบ่โดนดอกอีกบ่โดนหรืออีกไม่นานนะคะ เราก็จะมีไฟฟ้าใช้จนไปถึงหน้าบ้านมาดามเมืองโพพลละกายไปอีก น่าจะถึงโพนแพงนะคะ ยังไม่ได้รู้เลยนะคะ เราก็จะมีไฟฟ้าใช้แล้วนะคะ สั่นกาหนาว เห็นไฟฟ้าเห็นไหมคะ โอ้ยบ่เห็นปานใดดอกกลางคืนนี่ นานๆมีรถผ่านมาสักคันนะคะ ร้านค้า โอ้ยแต่สมัยก่อนเนี่ยบอกตรงๆว่าโอ้ทางเปลี่ยวมากนะคะ ข้างๆนี่เป็นป่าหมดเลยสมัยก่อนนะคะ ประมาณเมื่อ30 ปีที่ผ่านมานะคะ30 ปีที่ผ่านมา โอ้ ก็คือไม่มีไฟฟ้า และถนนหนทางก็เป็นถนนลูกรังเนาะแต่ก่อนนะคะ เวลาไป ถามว่าไปโดย <laughs> ไปโดยวิธีไหน ก็ส่วนมากก็ถีบจักรยานค่ะบางทีก็วิ่งเอาค่ะมาดามโพนะคะ รองเท้าก็ไม่มีใส่จำได้อยู่ ก็เสี่ยงกับการ โดนผีหลอกนะคะ สมัยก่อนอ่ะ คนไม่มีหลอกนะ บอกตรงๆนะคะ ไม่มีนะคะ เวลามาดามโพนี่ไปให้ไปนาไปอย่างนี้ ส่วนมากก็เดินไปนะคะ ในถนนนะคะ จะไม่มีเด้อผู้คน เป็นแบบสมัยนี้นะคะ ไม่ค่อยได้ระวังตัวมาก แต่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ จะมีอะไรผิดปกติไหม อันนี้ตรงนี้จะเป็น ขายโลงศพนะคะ ข้างในถ้าใครมีคนเสียชีวิตอะไรแล้วก็ โทรหาได้ เดี๋ยวเขาเอาโลงไปส่งค่ะ แต่สมัยก่อนนี่ เขานั่งขายเลยนะ หลังๆเขาปิดค่ะ แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรไว้นะคะ ใครจะไปได้ขายโลงทุกวันเนาะ ไม่ใช่นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นโนนกระแต้นะคะ โนนกระแต้นี่ประวัติความเป็นมานะคะ ตรงนี้นะคะ ต้นไม้โอ้มองไม่เห็นไหม ต้นไม้ค่ะ มันเป็นต้นไม้เนาะ อยากส่องไฟไปจังเลย แต่มันส่องไม่ได้ค่ะ มันไม่สามารถค่ะ ต้นกระแต้นี่ก็ มีต้นกระแต้หนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ในต้นกระแต้น่ะใต้ต้นกระแต้เนาะ มีคนไปผูกคอตายค่ะ มีคนผูกคอตายหนึ่งท่านนะคะ แล้วก็สมัยก่อนก็ส่วนมากจะ กลัวมากนะเวลาที่จะผ่านต้นกระแตนะคะ กลัวนะคะ กลัวโดนผีหลอกค่ะทุกคน หลังๆนี่แม่คงแม่ค้าเต็มเลยใต้ต้นกระแตนะ เขาเรียกโนนกระแตนะคะ โอ้ระวังตกหลุมเนอะ ขับชิดขอบชิดไปชิดมา ตกหลุมแล้วตายแล้วประมาณนี้ โอ้โอ้โอ้ระวังระวัง รถ ผ่านมาส่องไฟมานะคะ โอ้โน ขับไปนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นบ้านโนนสะอาดเนาะทางเข้าบ้านโนนสะอาดนี้ก็มีประวัติอย่างหนึ่งนะคะโอ้มืดตื้ออุ้ยระวังด้วย ก็คือว่าสมัยก่อนเมื่อประมาณ35 ปีที่ผ่านมานะคะ ตอนนั้นมาดามมาบูอยู่ ก็ประมาณอยู่ไม่กี่ขวบแล้วค่ะ ก็มีสาววัยรุ่นเนาะเขาไปเที่ยวงานนะคะ แล้วคราวนี้ก็ตกรถเสียชีวิตนะคะ ก็ตำนานตรงนี้แต่ก่อนก็ผีดุน่าดูนะคะ โดนกันหลายคนนะคะตำนานนะคะ หลังๆนี่ก็น่ากลัวเหมือนเดิมค่ะ มีคนไปทำรีสอร์ทตรงนั้น แต่ก็ ไปไม่รอดนะคะ แล้วก็ ปิดตัวลงนะคะ โอ้ลุ้นลุ้นลุ้นรถอะไร โอ้รถกระบะเปิดไฟสูงค่ะ ขอบคุณนะคะที่ปิดไฟให้ ตรงนี้ก็จะทำไฟอีกนะคะนี่เห็นไหม จะถึงบ้านมาดามโพแล้วนะคะ โอ้ยเปิดไฟสูงไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า ไม่มีรถแล้วค่ะพอเขาเห็นรถเราเขาก็หรี่ไฟลงนะคะ เป็นเรื่องปกติ ถึงบ้านมาดามโมโพแล้วนะคะ ต้องใช้ไฟเลี้ยวนะคะ ข้างหลังมีรถไหมต้องดูรอบคอบนะคะ เดี๋ยวเดือดร้อนชาวบ้านอีก มีไฟเลี้ยวก่อน มืดนะคะทุกคน ถึงบ้านแล้วนะคะ โอ้พี่น้อง yes ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว